อืม วีโนต
อืม
จะไปไหนเหรอ
แม่ผมจะไปรับมันจูที่บ้านนะแม่
ทำไมล่ะ ให้เธออยู่ต่อนั่นเถอะ พี่รัสิกาจะได้ปลื้มและมันจูจะได้รู้สึกดีขึ้นยังไงล่ะ
ที่จริงแล้วผมเออ มันจูจะได้ไปดูหนังกับผมไง
เฮ้ยพี่ชายไปสองคนเหรอ พี่เราไปด้วยนะ
ไว้จะพาไปวันหลังนะเข้าใจไหมวันนี้เป็นแค่มันจูกับพี่เพราะว่าพี่ซื้อตั๋วมาแค่สองใบ
วางแผนไว้แล้วเหรอจัดการทุกอย่างไว้แล้วสินะทำไมเราไม่รู้เลย
เพราะว่ามันจูก็ยังไม่รู้ยังไงเล่าเข้าใจไหม
อ๋อ
พี่อย่าไปตกหลุมพรางเธอนะไปกับพี่สะใภ้เถอะนะ ปุณนีจะอยู่กับหนูวันนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม
หนูจะได้ฟังนิทานด้วยวันนี้
แน่นอนลูกอืม ไปหาอาชนาเร็ว
แล้วฟังนะ พาลูกสะใภ้แม่ไปโรงแรมดีๆด้วยเลย
โอเคแม่
พี่ชายบ๊ายบาย
บาย
บาย
ขอบคุณ ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอตัวนะคะ พร้อมนะ มานี่
แม่ อาจิตยังโกรธหนูอยู่
มานี่มา
เออแม่แต่
มาเถอะ
ขอบคุณที่มาร่วมงานนะ
อาจิต
อืม
ขอให้มีความสุขนะ
มองแม่ทำไมกันน่ะ พี่แกพูดกับแกก่อนแล้วนะทำไมแกถึงใจแข็งนัก พูดกับพี่แกซะ นี่ลืมว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเป็นพี่สาวแกนะ พี่น้องทะเลาะกันนะ เป็นเรื่องปกติแต่ยังไงก็ต้องรักกันนะ เร็วเข้า
อาจิต พี่เอาของขวัญมาฝากนะ นาฬิกาข้อมือนะรุ่นล่าสุดเลย ชอบไหมล่ะ นี่นะ เอาไปสิ
อืม
อืม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
โอ้
อืม
ยินดีด้วย
อืม
อืม
แม่ฉันโทรหา บอกว่าเธออาการไม่ค่อยดีนะ
งั้นก็ไปหาเธอเถอะ เธออาจจะต้องการแกนะ และทำไมไม่มีใครทำงานบ้านที่นี่ล่ะ
ทำไมบรรจูไม่เชิญฉันมางาน เธอไม่เชิญฉันมางานแบบนี้ได้งั้นเหรอเนี่ย แล้วทำไมเธอจะต้องโกหกแม่ด้วย อืม
โทษทีนะ อืม อืม เออพี่สาว ป้อนเค้กให้ผมหน่อยสิ ในวันเกิดของผมแบบนี้นะ
อ๋อ
และฉลองที่อาชนาถูกยกเลิกวันเกิด
อืม
เอาละ อืม อืม
อืม
ขอบคุณนะ อืม
เอ่อ
อืม
ฮะ วิวิโนต
โอ้วิโนตดีเลยนะที่มาเนี่ย เราอยากจะเชิญเธอนะแต่ว่า แต่
แสดงว่าแกดีใจที่น้องสาวฉันถูกยกเลิกงานแต่งงานงั้นเหรอ
ไม่วิโนตคุณเข้าใจผิดแล้วนะ
แล้วอะไรล่ะที่ถูกบอกมาสิ บอกมาว่าที่น้องคุณพูดหมายความว่ายังไงกันเหรอบอกมาสิ ผมสงสัยมาตลอดแล้วว่าใครคือศัตรูของอาชนา ถามหน่อยเถอะเธอไปทำอะไรให้นายฮะ และตอนนี้ฉันก็รู้แล้วว่า ใครกันแน่ที่เป็นศัตรูของเธอ
คุณเข้าใจผิดแล้วนะ
ไม่วันนี้แหละที่ผมเข้าใจดีที่สุดแล้ว อาจิตการแต่งงานของนายถูกยกเลิกเพราะพฤติกรรมของนายเอง และนายมาโทษน้องสาวฉันได้ยังไงเหรอ แล้วคุณล่ะคุณ คุณไปขอโทษแม่ผมสินะ ที่แม่ผมอุตส่าห์ให้อภัยและตอนนี้ คุณก็ตอบแทนแม่ผมแบบนี้งั้นเหรอ ผมเนี่ยมองไม่ออกเลยว่าคุณจะทำอะไรแบบนี้ได้ อาจิตนายก็มีพี่สาว นายทำเรื่องแบบนั้นได้ยังไงกันน่ะกับน้องสาวคนอื่นน่ะทำได้ยังไง บอกมานะว่าความจริงคืออะไร นายอยากจะแก้แค้นอาชนาใช่ไหม นี่อาจิตฉันจะไม่มีทางให้อภัยนายฉันจะไม่เห็นว่านายเป็นน้องชายมันจูอีกต่อไป
วินด
ฉันจะแจ้งความนาย
เลิกไร้สาระพอแล้ว เพราะว่าฉันทนนายมาตลอดมันไม่ได้หมายความว่านายจะกล่าวหาฉันได้นะ ใช่ฉันเกลียดน้องสาวนายฉันเกลียดชนะเธอทำฉันถูกยกเลิกงานแต่งเธอทำลายหน้าที่การงานของฉันฉันดีใจมาก ฉันดีใจที่การแต่งงานของเธอถูกยกเลิกแต่การที่นายมาโทษฉันแบบนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ไร้ที่มาไร้หลักฐานที่สุดไม่มีเหตุผลไร้สาระ โอ้ไม่นะฉันพูดมากไปแล้วเดี๋ยวพี่สาวฉันลำบากแน่เลย วินโนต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  มันจริงที่ว่าฉันอยากให้การแต่งงานของอาชนาถูกยกเลิก แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ฉันไม่ได้อยู่เบื้องหลัง
นายโกหก ที่นายพูดแบบนี้เพราะว่านายพยายามจะช่วยชีวิตคู่พี่สาวนาย ฉันมั่นใจว่าไม่มีใครนอกจากนายที่เป็นต้นเหตุในเรื่องนี้
ฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันไม่ได้ทำให้การแต่งงานของเธอถูกยกเลิกไม่เคย ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วยวินโนตฮะ เพราะว่ายังไงมันก็ถูกยกเลิกอยู่แล้ว มีเจ้าบ่าวหลายคนไปหาเธอแต่ก็ปฏิเสธเธอ ทำไมเธอถึงไม่ได้แต่งงาน วินโนต ตอนนี้เนี่ยเราจะทำอะไรก็ได้เหตุผลที่งานแต่งของน้องสาวนายถูกยกเลิกก็เพราะว่านิสัย
หุบปาก หุบปากเลยอาจิต อย่าพูดอะไรมากกว่านี้ถ้านายกล้าว่าน้องสาวฉันแม้แต่นิดเดียวนะ นี่ถ้าฉันจะทำนะฉันจะทำอะไรก็ได้เข้าใจไหมฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้นายพูดความจริงออกมา แต่ฉันจะไม่ทำเพราะว่าถ้าฉันทำแบบนั้นนายจะไปยุ่งน้องสาวฉันอีก ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีก ไม่มีแล้ว ทำไมล่ะมันจู ผมพูดถูกใช่ไหม ผมพูดถูกใช่ไหม มันจูคนพวกนี้มีความสุข เพราะงานแต่งน้องสาวผมถูกยกเลิกและไม่แน่คุณอาจจะมีความสุขด้วยเลยถึงโกหกที่บ้านแล้วมาฉลองที่นี่ไงเล่า
ไม่วินด
มันจูผมรู้ว่าครอบครัวผมไม่มีความหมายเท่าบ้านนี้นะ แต่ผมรู้แล้ววันนี้ว่าผมไม่มีความหมายสำหรับคนที่นี่เหมือนกันนะ
ไม่วินด
มันจูทำไมครอบครัวผมทำอะไรให้พวกเขาเหรอ คุณพูดถูกแล้ว ผมเนี่ยเข้าใจผิดเอง คุณ กับครอบครัวของคุณ ได้ทำลายความเชื่อใจของผมไปหมดแล้ว แล้วคุณอาจจะต้องชดใช้กรรม นี่อาจิต นายดีใจที่น้องสาวฉันถูกยกเลิกงานแต่งงานใช่ไหม งั้นฟังนะ ฉันจะทิ้งพี่สาวนายไว้ที่บ้านนี้ตลอดไป นายจะได้รู้ว่าฉันเจ็บปวดขนาดไหน ที่จะต้องให้น้องสาวตัวเองนั่งอยู่ที่บ้านแบบไร้คู่
วิโนต วิโนตวิโนต
มันจู
วิโนตแม่หยุดเขาที
ไม่ต้องตามเขาไปหรอกนะ เขาไปต่อหน้าทุกคนเขาไม่คิดแม้แต่นิดว่าแกคือเมียของเขาแม่ของลูกเขาถ้าแกตามเขาไปวันนี้อย่าหวังว่าเราจะสนับสนุนแกอีกนะเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม เงียบเลย
แม่
ป้าทำฟริตเตอร์อร่อยที่สุดเลย
ฟริตเตอร์อร่อยมาก
เออ
อืม
ฟริเตอร์งั้นเหรอ
เออ
เฮ้ย
พี่ เอานี่ไหม
เฮ้นั่นไม่ใช่ฟริตเตอร์นะ มันคือผักนะ
ไม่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 เออ ผมแค่คิดถึงอย่างอื่นนะแม่
เอออืม
ถ้าอาชูของเราหาคนที่เหมาะสมได้ชีวิตของเธอจะดีขึ้นมาก
ใช่ ดีเลยละ พอแล้วเสิร์ฟอาหารให้พ่อ
พ่อคะเอาผักหน่อยไหมคะ
ใช่ เออ อืม
จะต้องใช้เวลาหน่อยในการหาคู่ที่เหมาะนั่งอยู่บ้านเฉยๆไม่เจอคู่หรอก
ผมเห็นด้วย ว่าช่วงเวลาแบบนี้ทำให้ท่านสิ้นหวัง แต่ถ้าเกิดขึ้นอะไรกับคุณในวันนี้ แล้วครอบครัวคุณจะเป็นยังไงเล่า ทุกอย่างอาจจะหายไป จบลงสำหรับคุณ แต่ว่าครอบครัวของคุณ จะต้องโศกเศร้ามากขนาดไหน ไม่ไม่ไม่ต้องลำบากหรอกนะ ผมแค่เอากระเป๋าเงินมาคืนให้ แล้วป้าทำอะไรเนี่ย ป้าเออแก่กว่าผมนะ ผมทำไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ สามัญสำนึกเท่านั้น
ไว้ชูถอยไปขอดูทีวีหน่อย
อ๋อได้ค่ะพ่ออ๋อพี่ชายทำไมกลับเร็วนะคะเกิดอะไรขึ้นเหรอมันจบตอนสามทุ่มครึ่งนี่พี่ อ้าวแล้วพี่สะใภ้ล่ะหรือว่าเขาโกรธพี่อีกแล้วเหรอฮะ
อืม อืม วิโนต เกิดอะไรขึ้น ทำไมดูไม่สบายใจนัก วิโนต
วิโนต
ลูกเป็นอะไรไปนะ พูดอะไรหน่อยสิ มันจุชาล่ะ เธออยู่ที่บ้านแม่ต่อเหรอ
มันจุชาจะไม่กลับมาบ้านนี้อีกแล้ว
เออ หมายความว่ายังไง
แม่
อาจิต อาจิตทำไมเขา เขาถึงทำแบบนี้ล่ะทำไมกันล่ะ
ใช่แม่ อาจิตเป็นสาเหตุของเรื่องนี้ ผมได้ยินมากับหูว่าเขาสะใจมากเพราะว่าอาจูถูกยกเลิกงานแต่ง แม่ พวกนั้น ไม่ได้ฉลองวันเกิดให้อาจิตหรอกนะแต่พวกนั้นฉลองกันที่อาชนาถูกยกเลิกงานแต่ง และที่น่าเศร้าก็คือ มันจูสนับสนุนพวกเขาด้วย แม่ผมยอมรับว่าผมไม่มีหลักฐาน แต่ที่แน่นอนก็คือ อาจิตเนี่ย เขาไม่ได้ชอบอาชนาเลยแม้แต่นิด เขาทนเห็นอาชนาเนี่ยมีความสุขไม่ได้ด้วยนะแม่ ไม่มีใครหรอกที่ทำเรื่องแบบนี้ได้นอกจากเขาอะเพราะว่าการแต่งงานของอาจิตนั้นถูกยกเลิกไป เขามองว่าอาชนาเป็นต้นเหตุนะ และพวกเขาก็เลยแก้แค้นอาชนาและอาจิตก็สารภาพว่าเขาอยากให้การแต่งงานของอาชนานั้นถูกยกเลิกไป ก่อนที่เขาจะพูดอะไรมากกว่านั้น เขาอาจจะคิดถึงพี่สาวเขาก็ได้ที่ผมมั่นใจก็คือเราจะไม่สานสัมพันธ์กับบ้านนี้อีกต่อไป
เธอจะไปไหนเนี่ย
แม่
เออแม่
สุโรชนา
แม่คะ
สุโรชนา
แม่
ฟังฉันก่อน
แม่
สุโรชนา เธอจะไปไหนเนี่ย
พ่อ
แม่
สุโรชนา
ตามแม่ไป
ไม่วินพพวกแกอยู่ที่นี่พ่อจะไปห้ามเองเดี๋ยวพ่อกลับมา
แม่
พ่อ
พี่ ทำอะไรหน่อยสิ
พี่ฉันกลัวมากเลยแม่ไม่รู้สึกดีเลยแม่อาจทำอะไรด้วยอารมณ์นะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะอาจิตอะ ผู้ชายแบบไหนกันที่ทำกับผู้หญิงแบบนี้อะ
วาชา
เราต้องให้มันเข้าคุกนะ
โอ้ อืม อืม อ้าสุโลชนาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนดึกแล้วนะ ฝนก็ดันมาตกอีกมีเรื่องอะไรด่วนหรือเปล่าล่ะอ้าวเชิญนั่งนะ
เลิกตีสองหน้าเธอได้โปรดละ พูดดีไปก็ไม่ทำให้ฉันเชื่อใจเธอหรอกนะ
อะไรนะ
ทำไมถึงทำอะไรแบบนี้อาจูเคยทำอะไรให้เธอ เธอไม่รู้สึกละอายบ้างเลยหรือไง
สุโลชนา
เธอเรียกตัวเองว่าเป็นแม่แต่เธอมาทำลายความฝันของคนเป็นแม่ เธอน่าจะคิดบ้าง ว่าถ้ามีคนทำแบบนั้นกับลูกสาวเธอเธอจะรู้สึกยังไงฮะ เธอนะ ลูกสาวเธอนะสิบปีก่อนเธอเข้าบ้านฉันในฐานะลูกสะใภ้ถามเธอสิจนวันนี้ฉันเคยทำร้ายเธอไหม ที่จริงแล้วฉันคิดว่าฉันมีลูกสาวสี่คนด้วยซ้ำไป แต่ฉันโชคไม่ดีเองแหละ ที่ฉันเป็นแม่เธอได้ แต่เธอกลับทำตัวเป็นลูกสาวฉันไม่ได้
แม่
ไม่ หัดเรียนรู้ที่จะเคารพความสัมพันธ์เคารพคำว่าแม่ที่แกเรียกฉัน และฉันทำดีกับลูกเธอ ไม่ใช่เพราะหวังอะไรตอบแทนหรอกนะที่จริงแล้วฉันคิดว่ากรรมมันมีจริง ถ้าไม่ดีกับลูกสาวคนอื่นอนาคตลูกสาวเราก็จะรับกรรม แล้วเธอลืมกฎแห่งกรรมไปได้ยังไงกันล่ะ งานแต่งงานของลูกสาวเธอถูกยกเลิกเพราะว่าลูกชายเธอน่ะทำผิด แต่อาชนาน่ะไม่ได้ทำผิดอะไรเลยทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เธอดูถูกลูกฉันต่อหน้าทุกคนแต่ฉันไม่พูดอะไรเลย แต่ตอนนี้เธอกลับมาทำลายงานแต่งลูกสาวฉัน การกระทำของเธอ ทำลายความดีที่ฉันสั่งสมมาทั้งหมด เก็บลูกสาวของเธอไว้กับเธอเถอะ ไม่ต้องส่งเธอกลับให้เราแล้วเข้าใจนะ
ฉันจะ
สารวัตรนี่คืออาจิต คนที่พยายามจะทำให้น้องสาวผมแปดเปื้อน เขาจะต้องรับโทษในสิ่งที่เขาได้ทำไว้
อืม
คุณอาจิต เชิญไปกับผมที่สถานีตำรวจด้วย
ทำไมล่ะคุณตำรวจ
คุณวิโนตได้ไปแจ้งความคุณไว้ ที่ทำลายชื่อเสียงน้องสาวเขาโดยไม่มีเหตุผล
แต่มันไม่จริงเลยนะ
ไว้คุยเรื่องนั้นกันทีหลัง คุณต้องไปกับเราก่อน
แม่ โทรหาทนายด้วยนะ ผมต้องการทนาย
คุณอาจิตไปได้แล้วเชิญ
เออน้อง
ตำรวจคะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
ผมว่า เราไปกันเถอะแม่ พ่อครับเรากลับกันเถอะ